ยังอยู่ที่เรื่องราวดราม่าแต่ว่าคราวนี้ข้ามไปที่ฝั่งต่างประเทศกันบ้างนะคะ กับนักร้องดังอย่างเอ็ด ชีแรนค่ะ ที่เขาออกมาประกาศเลยว่าจะเลิกทำเพลงหากถูกตัดสินให้แพ้คดี หลังถูกกล่าวหาว่าก๊อปเพลงคนอื่นค่ะ หลังจากที่นักร้องหนุ่มชาวอังกฤษเอ็ด ชีแรนนะคะ ถูกยื่นฟ้องว่าเพลง Thinking Out Loud ของเขาเนี่ยได้ลอกทำนองมาจากเพลง Let's Get It On ของ Marvin Gaye ค่ะ แล้วก็เรียกร้องเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญเลยนะคะ โดยเอ็ด ชีแรนให้การในชั้นศาลว่าเขาจะเลิกเล่นดนตรี หากแพ้คดีนี้ ที่ผ่านมาเนี่ยได้ทุ่มเทกับการแต่งเพลง จึงเป็นเรื่องน่าอายค่ะ ที่มีคนมาด้อยค่า แล้วก็ลดทอนความสำเร็จของนักร้อง รวมถึงตัวเพลงด้วยนะคะทั้งนี้ผู้ที่ร่วมเขียนเพลงกับเอ็ด ชีแรนอีกคนเนี่ยก็ได้อธิบายให้กับศาลฟังนะคะ บอกว่าเพลงนี้เนี่ยมีคอร์ดเดียวกัน แต่ว่าเป็นคนละคีย์ค่ะ